สวัสดีครับ พบกับช่อง fun volleyball กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงลีกตุรกีนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ในนัดที่ สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวผมขอแจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่าในนัดที่ สิบเอ็ด นี้นะครับจะมีการแข่งขันจะใช้เวลา สาม วันด้วยกันนะครับ วันเสาร์อาทิตย์และวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวไปดูโปรแกรมกันเลยครับสำหรับโปรแกรมในนัดนี้นะครับ นัดที่ สิบเอ็ด มีดังนี้นะครับ ทีมแรกนะครับที่จะเจอกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นทีม พี ที ที เจอกับทีมวากิฟแฟงนะครับ จะพบกันในเวลา สิบแปด นาฬิกาครับ คู่ที่สองเป็นทีมโกไซโบลูเจอกับทีมโบลูครับ จะเจอกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เหมือนกันครับ ในวันเสาร์จะเจอกันในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาครับ ต่อด้วยคู่ที่สามเป็นทีมเยลซาดิยูสเจอกับทีมกาลาโยลารีนะครับ จะพบกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เหมือนกันนะครับ จะพบกันในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเหมือนกันเลยครับ คู่ต่อไปคู่ที่สี่นะครับ จะพบกันในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ในวันอาทิตย์นะครับ เป็นทีมกาลาเตซารายเจอกับทีมซาดิเยนะครับ จะพบกันในเวลา สิบแปด นาฬิกานะครับสำหรับทีมซาดิเยเองนะครับ ถือว่าเจองานหนักเลยนะครับ แมตช์นี้ เพราะว่ากาลาเตซารายเองนะครับ มือเซตของเขานะครับ จากที่ผมดูดูมา เป็นมือเซตที่เซตต่ำมากนะครับ จึงทำให้ตัวรุกค่อนข้างที่จะคล่องตัวแล้วก็แล้วก็ตบเร็วนะครับ ทีมซาดิเยเองนะครับ ก็ต้องเอ่อเน้นเกมรับนะครับ เกมเสิร์ฟแล้วก็เกมบล็อกเพื่อให้เอ่อสามารถบล็อกตัวรุกของเขาได้ครับ เพราะว่าพวกเขาคือเคลื่อนไหวเร็วมากนะครับ การจับจังหวะบล็อกบางทีก็ยากเหมือนกันนะครับ เจอกับกาลาเตซาราย ต่อด้วยคู่ที่ห้านะครับ เป็นทีมไอดินเจอกับทีมนิโลเฟยนะครับ เจอกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ในเวลา สิบเก้า นาฬิกาครับ ต่อด้วยคู่ที่หก เป็นทีมเมอร์กรุ๊ปเจอกับทีมเติร์คฮาวาครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด เช่นกัน ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ และมาถึงคู่สุดท้ายนะครับ ในนัดที่ สิบเอ็ด เป็นทีมเอ็กตาซีบาซีไดโนวิดเจอกับทีมเฟเนบาเช่นะครับ คู่นี้ถือว่าบิ๊กแมตช์เลยนะครับ จะพบกันในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับ